สวัสดีครับ วันนี้พามาชมแบบบ้านโทริเนี่ยครับ นี่ครับ บรรยากาศด้านนอกครับ อยู่ในช่วงเก็บงานครับ สามารถมาจองผ่อนดาวน์ได้ เดี๋ยวเข้าไปชมทางด้านในครับผม ตอนนี้อยู่ในงานอยู่นะครับ สามารถจอดรถตรงนี้ได้เยอะครับ ชมด้านในกันครับ เข้ามาตรงนี้จะมี ห้องเก็บของห้องครับ ห้องแบบใหญ่มากครับ นี่ครับเป็นห้องห้องเลยนะครับ ตรงนี้เป็นทางด้านครับชั้นหนึ่ง นอนทางด้านหนึ่งห้อง ห้องนี้จะมีห้องตัวนะ ด้านล่าง ตัวของห้องด้านล่าง มีห้องน้ำ ชั้นครับ แยกออกห้องผม นี้สามารถต่อเติมครัวได้ครับ เป็นโซนห้องครัวครับ ในหลังบ้าน ยังไม่เสร็จดีครับผม นี้จะมีห้องแม่ครับ มีห้องครัวครับ เป็นห้องครับผมของห้องแม่บ้านครับ ไปชมชั้นสองแล้วกันนะครับ นี่ครับ ด้านล่าง ชั้นสองได้เลยครับ มีกระจกด้านนี้จะมองเห็นทางด้านหน้าบ้านครับผม ขึ้นมาก็จะมีห้องเล็ก อยู่ด้านขวามือหนึ่งห้อง นี่นอนครับ มีห้องตัวครับ อยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ทำ walk in closet ได้ครับ ถัดมาตรงนี้จะมีอีกห้องนอน แล้วก็ห้องน้ำในตัวครับอยู่ทางด้านผม น้ำในตัวห้องนอนเล็กครับ แล้วก็เป็นห้องอเนกประสงค์ครับ ทำเป็นห้องดูหนังดูทีวีได้ครับ มีห้องอเนกประสงค์อีกหนึ่งครับผม ทำห้องตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น master room ครับห้องนอนใหญ่จะอยู่ด้านหน้า ผม ครับ บ้านครับ อย่างนี้ ว่าครับ เหมาะเสร็จไป น้ำนี่ แบบ โบริน่านะครับนี้สนใจผมได้เลยวันชัยครับบ้านผ่อนการ